สวัสดีครับ Pipat ช่างสร้างบ้านนะครับ เดี๋ยวนี้มาดูขั้นตอนการ renovate ปรับปรุงบ้านนะครับ renovate ต่อเติมบ้านนะครับ ผมเป็นบ้านบ้านไม้นะครับ เป็นบ้านไม้สองชั้นนะครับ งานหลังนี้จะเป็นการทำเปลี่ยนหลังคานะครับผมขั้นตอนการเปลี่ยนหลังคานะครับ เริ่มต้นกับการเปลี่ยนหลังคากับการรื้อหลังคาที่อยู่รอบบ้านออกนะครับ เพื่อจะจัดระเบียบใหม่นะครับ ผมให้หลังคาไปในเป็นรูปแบบทิศทางเดียวกันนะครับผมเพราะว่าตอนแรกหลังคาจะเป็นหลายขยักนิดนึงนะครับผม บ้านก็เป็นบ้านเสาตัวบ้านหลักสิบเสาสิบสองต้นนะครับผมเนี่ยครับบ้านขนาด พื้นที่ใช้สอยเฉพาะตัวในบ้านก็ประมาณ เจ็ดแปดสิบ ตารางเมตรอยู่นะครับ ทีนี้เราก็จะต่อเติมโดยรอบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนเริ่มต้นการทำงานรีโนเวทบ้านนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับผม คือจะจะมีการทาสีภายนอกนะครับ ชั้นบนแล้วก็เปลี่ยนหลังคาข้างบนนะครับผมแล้วก็ต่อเติมรอบข้างนะครับ ส่วนด้านข้างเนี่ยจะเป็นการต่อเติมทำห้องนอนนะครับผมห้องนอนก็จะมีด้วยกัน สามสี่ ห้องสี่ห้องนอนนะครับผมหลังนี้ เสาตัวต่อเติมก็จะเป็นการตั้งเสาสำเร็จรูปนะครับ มีหน้าห้าหน้าหกนิ้วก็ปะปนกันไปนะครับ ตามรูปแบบแปลนที่ทางเจ้าของบ้านให้ให้เราจัดมานะครับผมจัดจัดทำห้องนะครับ ซึ่งการทำงานเนี้ยการต่อเติมตัวเนี้ยนะครับ เราจะใช้วิธียึดอาเสเข้ากับเสานะครับ ผมตัวต่อเติมด้านข้างนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ การยึดของผมก็จะใช้เป็นตะปูสี่แล้วก็ไปคล้องข้างในอีกทีนะครับ ไปรัดรอบเสานะครับ ผมข้างในข้างในอีกทีนะครับกันกันการโยกหลุดนะครับ อีกรอบอีกชั้นหนึ่งนะครับ คืออันนี้เป็นเทคนิคของเรานะครับ เราทำลักษณะนี้นะครับ บางท่านก็อาจจะมีวิธีที่แตกต่างไปนะครับผม อันนี้โครงเหล็กหลังคาเราจะใช้ตัวสี่นิ้วนะครับ เป็นเหล็กกัลวาไนซ์ทั้งหมดนะครับ ตัวหลัก ส่วนตัวรองก็จะเป็นตัวแปรเนี่ยจะเป็นสองคูณนิ้วนะครับ ความหนาก็มิลห้านะครับ ตัวแปร ส่วนโครงหลักเนี่ยจะหนามิลแปดนะครับ เป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับผม หนึ่งจุดแปด มิลนะครับ สี่นิ้วนะครับผม คือสเปคเหล็กก็แล้วแต่ความห่างความใกล้ของของตัวห้องนะครับผม ถ้าระยะห่างๆควรจะใช้สักกล่องสี่นิ้วนะครับผม นี่อย่างตัวเสนี่ผมห้องเกินสามเมตรห้าสิบผมจะใช้สี่นิ้วนะครับ แต่ถ้าสามเมตรก็จะอยู่ประมาณสามนิ้วกันแล้วแต่เรานะครับ แล้วก็หัวเสาก็จะตั้งแผ่นเพลทนะครับผม การต่อเติม หลังเนี้ยห้องกว้างอยู่ประมาณสามเมตรห้าสิบวันนี้ผมดูจากด้านบนนะครับ นี่ก็เป็นการตัดหัวเสาใส่แผ่นเพลทนะครับผม เสาสำเร็จส่วนใหญ่เวลาเราใส่แผ่นเพลทเนี่ย ก็จะแตกนะครับ จะเกลาด้วยนอนชิงนะครับผม ใช้นอนชิงเกลาหัวเสาอีกทีหนึ่งนะครับผม หลังจากติดแผ่นเพลทเสร็จแล้วหลังจากก่อนที่เราจะทำงานก่ออิฐนะครับผม ก่ออิฐฉาบปูนแล้วก็จะใช้นอนชิงนะครับ เกลาหัวเสาอีกทีหนึ่งนะครับผม ยึดแผ่นเพลทเสร็จแล้วก็วางอาเสนะครับผม เนี่ยอาเสเราก็จะวิ่งบนหัวเสาเลยนะครับ ระดับเอา slope มากันแล้วแต่เรานะครับ อย่างของผมนี่ slope ประมาณสี่สิบเซนนะครับผม สามสิบห้าเซนเกือบสี่สิบนะครับผม เมตรหนึ่งก็ประมาณเกือบสิบเซนนะครับระยะสามเมตรห้าสิบเกือบสี่เมตรนะครับผมด้านข้างเนี่ย คือ อันนี้อย่างด้านนี้ที่ผมให้ดูก็ บางอย่างนะครับมันจะมีเทคนิคนิดนึงนะครับผมสำหรับท่านใดที่กำลังจะรีโนเวทบ้านเนี้ยอาศัยเราจะใช้ตัวสี่นิ้วนะครับสี่คูณสองนิ้ว เพื่อเอาไปเป็นแนวทางนะครับสำหรับการ ต่อบ้านนะครับผมบ้านไม้นะครับเป็นบ้านต่างจังหวัดนะครับผม ไม่ได้เอาหลักการอะไรมากมายนะครับ เนี่ยครับตัวจันทันก็จะเป็นสี่คูณสองนิ้วนะครับ เป็นเหล็กกาวาไนท์นะครับเป็นเหล็กชุบกาวาไนท์หนา หนึ่งจุดแปด มิลนะครับ ก็ความหนาก็แล้วแต่เราเลือกนะครับแล้วแต่งบเราด้วยนะครับผม ระยะห่างก็อยู่ประมาณเมตรสามสิบเมตรสี่สิบประมาณนี้นะครับผมต่อตัวนึงนะครับจันทันนะครับก็ไม่ห่างมากคือหลังคาจะใช้เป็นแผ่น เมทัลชีทนะครับผม เนี่ยครับด้านนี้ก็จะเป็นห้องนอนครับด้านขวาจริงๆผมจะต่อรอบบ้านเลยนะครับหลังนี้แต่ว่าเอาเริ่มต้นมาให้ดูก่อนนะครับให้ดูว่า เพราะว่ามีหลายท่านถามผมอยู่ว่าการยึด เข้ากับตัวบ้านเนี่ยจะทำลักษณะไหนนะครับนี่ของผมจะวิ่งคานเห็นนะ ตัวที่อยู่ด้านในนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูด้านในบ้านด้วยนะครับว่าผมยึดยังไงนะครับหลังจากที่ผมแปะด้านข้างเนี่ย ที่ติดกับตัวบ้านผมจะใช้ตะปูสี่ตียึดก่อนนะครับผมยึดเข้ากับเสานะนี้ต้องดูด้วยนะครับเสาเราโครงหลักเราที่อยู่ในบ้านต้องเป็นตัวแข็งแรงนิดนึงนะครับผม ถึงจะยึดได้นะครับถ้ายึดไม่ได้ถ้าเป็น บ้านที่ค่อนข้างจะผุเราควรจะตั้งเสาชิดเสาอีกต้นหนึ่งนะครับผมชิดเสาบ้านนะครับถึงจะดีนะครับผม แต่อันนี้ผมดูแล้วว่าแข็งแรงมากนะครับแต่ว่าการยึดเนี้ย เราก็จะเชื่อมจันทันยึดเข้าไป กับตัวคานข้างในบ้านตัวที่ติดผนังนะ ตัวที่ติดผนังเราจะล้อมรอบอีกทีนึงนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับหลังจากติดแปรเสร็จนะครับอันนี้เราก็เริ่มติดแปรนะแปรเราจะใช้เหล็กกล่องสองคูณนิ้วนะครับผม ห่างก็อยู่ประมาณแปดสิบเซนนะครับต่อตัวหนึ่งนะฮะ คือความห่างก็เฉลี่ยอยู่ประมาณอันนี้ของผมเฉลี่ยแล้วอยู่ประมาณแปดสิบสาม แปดสิบสี่เซนนะครับคือทั้งหมด คือแล้วแต่เรานะครับเอาพื้นที่ทั้งหมดมาหารนะครับก็ระยะส่วนใหญ่ผมจะทำแปรไม่เกินเก้าสิบเซนนะครับ เหล็กแปรก็จะใช้ความหนาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า มิลนะครับผม ทีนี้ของผมเนี่ยจะมีการทำนั่งร้านเชื่อมนั่งร้านบนโครงเหล็กคือโครงเหล็กตัวนี้ผมจะทำเพื่อไว้ขึ้นชั้นสองขึ้นหลังคาชั้นบนด้วยเลยนะครับผม ก็เลยจะประกอบไปทีเดียวนะครับเป็นทั้งโครงหลังคาแล้วก็ทำขึ้นไปนั่งร้านขึ้นไปเปลี่ยนหลังคาบนบ้านนะครับที่จะมีค้ำยันมีอะไรด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็เชื่อมแข็งเสร็จเลยนะครับก็คือเบ็ดเสร็จนะครับคือทำโครงหลังคาเสร็จแต่ว่า เราอาศัยไว้ ขึ้นชั้นบนด้วยนะเดี๋ยวเราไล่เชื่อมแข็งนะครับเห็นนะที่เป็นเหล็กค้ำยันอยู่นะครับเพื่อจะตั้งนั่งร้านขึ้นไป ไม่งั้นเราจะขึ้นไปเปลี่ยนหลังคาข้างบนลำบากนะครับถ้าเราไม่มี ที่ยึดนะครับผมเพราะเวลาเรามองลงมาก็อาจจะเสียวได้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยตัวนี้ไกลๆนะถ้าเรามองเห็นก็จะเป็นนั่งร้านนะครับคือทำนั่งร้านบนโครงหลังคาไปด้วยนะครับแล้วก็ขึ้นไปข้างบนได้นะครับ คือ แล้วแต่ว่าการวางแผนงานของแต่ละท่านนะครับเวลาเราจะทำหน้างานเราก็ดูเลยว่าเราจะทำอะไรข้างหน้านะครับเราก็เตรียมเอานะครับผมอย่างของผมก็จะทำลักษณะประมาณนี้นะครับ เพื่อจะขึ้นไปรื้อหลังคาสังกะสีเดิมลงมาเปลี่ยนนะครับคือข้างบนเนี่ย จะเปลี่ยนแค่แผ่นหลังคานะครับผมไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนโครงนะครับคือบางหลังก็จะมีเปลี่ยนโครงแต่ว่าหลังนี้ไม่ได้เปลี่ยนนี่ถ้าเรามองจากด้านหน้านะครับผม หลังจากที่เราทำโครงด้านข้างเสร็จแล้วนะครับ เพื่อจะ ปีนขึ้นไปรื้อหลังคาแผ่นสังกะสีด้านบนนะครับผม นี่ครับของบ้านหลังนี้นะครับ เนี่ยครับก่อนที่เราจะเปลี่ยนผมจะวัดแผ่นก่อนเลยนะครับสั่งแผ่นหลังคาคือจะเปลี่ยนจากสังกะสีเป็นเมทัลชีทเพราะว่าเราดูแล้วแปในแข็งแรงมากนะครับ ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลนะครับ แค่เปลี่ยนสังกะสีแล้วก็เชิงชาย นะครับ คือแล้วแต่ละหลังแต่ละหลังเนี่ย <laughs> ไม่เหมือนกันนะครับผมหน้างานแล้วแต่หน้างานนะครับผม เนี่ยครับถ้าเรามองขึ้นไปจากด้านนี้นะครับดูช่วงที่สว่างๆก็จะเป็นอย่างนี้นะครับบางทีผมถ่ายภาพก็อาจจะไม่ชัดนะครับว่า ยังไงนะครับอันนี้คือขั้นตอนการทำงานเฉยๆนะครับก็ไม่ได้มีเนื้อหาอะไรมากมายนะครับ เอามาให้ดูนะครับเผื่อว่าท่านใดที่จะรีโนเวทคิดว่า จะรีโนเวทบ้านนะครับว่าเอ๊ะวางแผนจะทำอะไรก่อนยังไงดีคือแล้วแต่นะครับผม เนี่ยครับตัวคานที่ยึด ในบ้านนะครับผมตัวที่ยึดติดกับบ้านที่จะเรามารับจันทันที่จะออกมา อยู่กับเสานอกนะครับเราจะทำอย่างนี้นะครับคือ อันนี้เราดูแล้วว่าเสาแข็งแรงนะครับเราก็เลยติดอย่างนี้นะครับเราจะใช้เหล็กอย่างนี้แล้วก็ตัวจันทันเราจะบากชนนะครับ เพราะว่าจุดเชื่อมจะได้เยอะหน่อยนะครับ แล้วก็จะได้ไม่สูงมากนะครับเพราะว่าถ้าสูงมากก็จะกินเนื้อที่แล้วก็นุ่นจะไปเลยขอบหน้าต่างนะครับระดับเราจะให้ได้ด้วยนะครับเพราะว่าหลายอย่างนะครับบังคับอยู่นะครับ เราก็ตียึดกับโครงบ้านให้ได้ครับตามเสาด้วยแล้วก็ตาม เส้นนะครับคือเหล็กโครงผนังด้วยนะครับ เหล็กโครงผนังนี่แข็งแรงนะครับนะจุดเชื่อมจันทันเราจะบากลงมานิดนึงนะครับผม คือเหล็กตัวทำคานเราจะใช้สี่นิ้วหรือสามนิ้วก็ได้นะครับผมแล้วแต่นะครับเราดูว่าความแข็งแรงมันเหมาะสมหรือไม่นะครับผมอันนี้ผมจะใช้ตะปูสี่นะครับด้านนอกตียึดเข้ามา อันนี้คือผมอยู่ในบ้านนะครับนี่คือเสานะครับเสาค่อนข้างจะแข็งแรงมากนะครับผม เสร็จแล้วเราก็จะเนี่ยครับเราจะยึดด้วยทำเป็นเหล็กตัว ยู แล้วก็ไปเชื่อมเข้ากับเหล็กคานตัวเมื่อกี้นะครับตัวที่อยู่ด้านนอกตัวที่ผมบอกเมื่อกี้ครับตัวที่เราจันทันวิ่งชน เราก็จะทำเป็นตัว ยู อย่างนี้นะครับตีรอบนี้ตามตรงระดับน้ำเลยนะครับเราจะตีมาลักษณะนี้นะบอกระดับน้ำทับ แล้วก็ตีเป็นรูปตัว ยู ไปรัดเสาแล้วก็ไปเชื่อมกันเหล็กข้างนอกนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตีตะปูสี่นะครับยึดโดยรอบเลยนะครับผมยึดข้างละสองตัวสองตัวสองตัวนะครับ อย่างนี้รับรองไม่มีดิ้นไปไหนนะครับ รูดลงก็ไม่รูดด้วยนะครับผม อันนี้คือด้านนอกนะครับผมอยู่ด้านบนไหนๆก็อยู่ด้านบนผมก็เลยมองไปข้างล่างก็จะเป็นลักษณะนี้ฮะที่เราเห็น เอียงๆอยู่นะครับเมื่อกี้ก็เป็นค้ำยันนั่งร้านนะครับเอาไว้ปีนขึ้นข้างบนนะครับผมอย่างที่ว่านะ เนี่ยครับเสร็จแล้วก็ลักษณะนี้อาจารย์ทันก็ไม่ห่างมากนะครับผม เพราะว่าถ้าไม่มีนั่งร้านอย่างที่ผมว่านะครับคือเราจะขึ้นข้างบนเนี่ยมันจะเสียวนะครับผม ต่อมาเราก็จะเริ่มรื้อสังกะสีข้างบนนะครับหลังจากโครงหลังคาเสร็จแล้วนะครับ วันนี้เราเริ่มรื้อออกตอนเช้าเลยครับ รื้อสังกะสีเก่าออกมาหมดเลยนะครับ คือ เวลาเราขึ้นเนี่ยก็ต้องดูด้วยนะครับถ้าแปเราไม่แข็งแรงเราควรดูดีๆนะครับเดินอย่างนี้ไม่ได้นะครับผม อย่างนี้เวลาก่อนที่เราจะรื้อหลังคาบ้านเก่านะครับควรสำรวจเรื่องโครงไม้ดีๆนะครับผม เนี่ยครับอย่างนี้ไม้เดิมเนี่ยดีมากนะครับแข็งแรงมากนะครับเราเช็คดูแล้วนะครับ แล้วก็แปก็ไว้ ใกล้กันดีนะครับผมเดินง่ายนะครับผมเนี่ยลักษณะนี้อันนี้ก็เลยไม่ต้องเปลี่ยนแปลนะครับผม คือโครงไม้ถ้าถ้าไม่โดนน้ำเนี่ยอยู่ได้ทนนะครับแล้วไม้พวกนี้เป็นไม้เนื้อแข็งมากนะครับไม้ของคนแก่ สมัยก่อนแกหาไว้นะครับผมเพราะว่าแถวนี้น่าจะป่าเยอะนะครับ แล้วอย่างอื่นเลยนะครับคือไม้เชิงชายเราก็จะเปลี่ยนแต่อย่าลืมเราทาสีรองพื้นปูนเก่าไว้ก่อนแล้วก็สีจริงนะครับ หนึ่งรอบทาไว้จากข้างล่างเลยนะครับผม อันนี้ผมใช้ไม้เชิงชายหน้าแปดนิ้วนะครับผมเป็นไม้เชอร่านะครับผม เราก็จะทารองพื้นไว้ก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ทาสีจริงไว้หนึ่งรอบคือสีจริงแล้วแต่เราจะเอาสีอะไรนะครับผมผมจะใช้สี สีน้ำนะครับสีขาวนะครับผมเสร็จแล้วเราก็เอา ตอนบ่ายพอดีแผ่นมานะครับผม เราก็แผ่นเมทัลชีทนะครับขึ้นเลย ของผมเนี่ยใช้แผ่นหนาสามห้านะครับผมสีน้ำเงินพอดีเจ้าของบ้านทางเจ้าของงานเลือกสีน้ำเงิน นี่คือวิธีขึ้นแผ่นของเรานะครับเวลาเราเอาแผ่นขึ้นคือแผ่นตัวนี้ก็ไม่ได้ยาวมากนะครับประมาณห้าเมตรนะครับด้านหนึ่งห้าเมตรกว่านิดนึง เนี่ยครับเราก็ใช้วิธีใช้คนดึงอยู่ข้างบนเลยนะครับก็ไม่ได้ใช้คนเยอะนะครับแล้วก็เหล็กที่ เราก็จะวางเป็นสะพานอย่างเงี้ยนะครับขึ้นคือทุกงานผมก็จะทำลักษณะประมาณนี้แล้วก็ใช้ตะขอนะครับ เอาเหล็กแข็งแรงนิดนึงทำตะขอแล้วใช้เชือกดึงขึ้นสองข้างนะครับผมเสร็จแล้วก็ขึ้นไปลักษณะนี้ เนี่ย ก็จะง่ายนะครับผมนะแผ่นก็เหล็กที่เราใช้ทำสะพานต้องเป็นเหล็กที่เรียบๆนิดนึงนะครับท้องแผ่นจะได้ไม่รูดนะครับผมเนี่ย ไม่งั้นก็จะถลอกท้องแผ่นจะถลอกเยอะไปนะครับคือเวลาเราขึ้นเดี๋ยวแผ่นจะช้ำเยอะนะครับ แต่ว่าแผ่นถ้าหนาสามห้าก็ขึ้นง่ายดีนะครับผมเนี่ยเสร็จแล้ว เราก็มามุงอีกด้านหนึ่งนะครับผมอีกด้านหนึ่งเมื่อกี้อยู่ฝั่งถ้าเกิดเราหันหน้าเข้าเมื่อกี้อยู่ฝั่งซ้ายอันนี้เป็นฝั่งขวานะครับผม เราก็ไล่มุงทางนี้มาคือเชิงชายก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับผมอันนี้ของเราเปลี่ยนเชิงชายไปก่อนนะครับเมื่อวานไม่ได้รอเชิงชายนะครับก็เลยใส่ทีหลัง ส่วนตอนนี้เราใส่ใส่เชิงชายก่อนนะครับอันนั้นทาสีได้เลย อันนี้คือเราเปลี่ยนจากข้างหน้ามาแล้วนะครับแล้วก็มาเหลือข้างหลัง คือที่ปิดแผ่นหลังคาไม่ใช่อะไรหรอกครับกลัวนะครับเผื่อบางทีพอปุ๊บปั๊บมีฝนลงมาไม่ใช่ข้าวของในบ้านจะเสียหายเอานะครับผม เนี่ยครับนี่คือขั้นตอนเล็กๆน้อยๆนะครับการเริ่มต้นทำงานของทีมงานเราการรีโนเวทบ้านนะครับผมเผื่อท่านใดที่ สนใจอยากรีโนเวทบ้านนะครับแล้วก็อยากรู้วิธีทำนะครับว่าทำยังไงก่อนนะครับผมทำยังไงหลังอันนี้คือแล้วแต่สถานการณ์หน้างานนะครับผม ของเราจะทำก็อยู่ประมาณอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวตอนหลังเดี๋ยวผมจะให้ดูขั้นตอนการทำงานไปเรื่อยๆนะครับผมเผื่อท่านใดที่สนใจนะครับผม เนี่ยครับเมื่อกี้ก่อนที่เราจะมุงด้านขวาเราก็จะมาเปลี่ยนเชิงชายก่อนนะครับเมื่อกี้ให้ดูลัดขั้นขั้นตอนนิดนึงนะครับผม จริงๆผมเอาภาพให้ดูลัดขั้นตอนนิดนึงคือจริงๆเราเปลี่ยนเชิงชายก่อนนะครับเมื่อเช้าเนี่ย ก่อนที่จะมามุงด้านขวาทีนี้ด้านซ้ายเสร็จแล้วคือถ้าเราเปลี่ยนเชิงชายทีหลังเนี่ยเราต้องตั้งร้านขึ้นนะครับถ้าอย่างนี้เราจะมีที่เหยียบบนแปนะ อย่างเมื่อกี้นะครับขั้นตอนคือเรายังไม่มุงด้านขวานะครับเราก็จะ ใช้วิธีการโรยตัว ห้อยตัวนะครับคือต้องผู้ชำนาญนิดนึงนะครับผมไม่งั้นขึ้นไปเราจะเสียวนะครับแล้วแผ่นเชิงชายเราจะเจาะรูก่อนนะครับ แล้วขึ้นไปเราก็จะยิงติดเลยครับผมจะใช้สกรูเกลียวปล่อยเกลียวตลอดนะครับผม ยิงติดเชิงชายนะครับผมเสร็จแล้วเราถึงจะมามุงด้านนี้มานะครับผมเนี่ย คืออันนี้ด้านนี้ก็เหมือนกันด้านนี้เราติดเชิงชายก่อนนะนะทาสีเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ไม่ต้องไปเก็บอะไรมากนะครับผม เชิงชายนะครับเราก็ไม่ต้องเก็บสีมากนะครับก็ง่ายนะครับถ้าขั้นตอนเราทำถูกนะครับ คือพอดีเมื่อวานไม่ทันนะครับรอสีเชิงชายไม่ทันก็เลยขึ้นมุงก่อน ก็เลย ข้ามขั้นตอนนิดนึงนะครับผมจริงๆเราควรติดเชิงชายก่อนแล้วค่อยมุงนะครับจะง่ายนะครับผมเนี่ย เสร็จแล้วพอมุงเสร็จเราก็ใส่ครอบนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับคิดว่าน่าจะพอมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านที่กำลังจะรีโนเวทบ้านนะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับต้องขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ